ทุกคนคือมันเป็นแบบชิลๆมากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดคือมันแบบไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเหนือโอ๊ยพี่ไม่เอาพี่หนูไม่เอา อย่ากินหยุดอย่ากินทำกินเพิ่มเอาไว้
โอ้โห เราหลังอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราหันหลังอ่ะ สวยเด้อ ร้อยแก้วหนีไปร้อยแก้วหนีไปอย่าเล่นกับพวกนี้
เหนือเราจะมาแข่งนะใครกรีดก่อนแพ้ ชิ้นใหญ่มาก
อ้าวอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวให้อาหารปลาก่อน โอ้
สวยมากฟ้า
เตียงที่นี่นอนสบายมาก นี่เดี๋ยวเราจะพาดูวิวตอนเช้านะว่าเป็นยังไง
เดินไม่รอใครเลย
ไม่รอฟ้าหรอก
รอไม่รอก็มาเขาไม่ได้บัตรอยู่นี่เออเดินไปเถอะ ครับก็ ขึ้นเข้าไปแล้วเหรอ พอเข้ามาได้ก็วิ่งไปนู่นเลย ก็จะบอกครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Vana Nava นะครับแล้วก็ร้อยแก้วกำลังเล่นน้ำอยู่กับเพื่อนนะฮะอยู่ข้างในนู้นตอนนี้คลื่นกำลังเริ่มปล่อยแล้วไอ้คันจะเรียกให้กลับมาคงไม่ได้กลับมาง่ายนะครับ เฮ้ย ชูชีพนี้ มันเหมือนโฟมเนาะนุ่มๆดีไม่เหมือนชูชีพสมัยก่อนที่เคยมาละ โจเจอร้อยแก้วไหม นั่นไง ลูกลาวหายเจอร้อยแก้วไหมไม่เจอ ร้อยแก้วจะไปไหนต่อครับป๋าตามหนูมาตั้งนาน
จะขึ้นรอเคนโดเล่นอันนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นสีเขียวด้วยกัน
เคนโดจะเล่นอันนี้นะ
ใช่เนี่ยเนี่ยชิดเนี่ยชิดดูแล้ว
ฟรีฟอ เฮ้ย
ไปดูไปดูไปดู
ป๋าว่ากางเกงหลุดกางเกงหลุดแน่ กางเกงหลุดกางเกงหลุดพอลงมาเห็นไหลแล้ว
ป้าคิดว่าเคนโดกล้าป้าหนูว่าไม่
ก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นจะไม่กล้าเขาก็
ขึ้นไปบนนู้นอะดูตรงนี้กับตรงนู้นมัน
เรารู้เฮ้ยมาแล้วจริงด้วยโด เฮ้ย โอ้โห
เคนโดเคนโดอยากฟังความรู้สึกว่าเป็นยังไง
สนุกสนุกเลย
แบบให้ความเสียวยังสิบให้
ให้สิบ
ให้สิบความเสียวยังสิบให้สิบงั้นเราขอ bye bye ตอนนี้นะคะทุกคนไรแก้วจะลองไอ้กำลังจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์สีส้มเนี่ยอันนี้เลย
เออเดินเถอะให้มันได้แล้วกัน มันให้เลือกระหว่างแดงกับส้มถ้าแดงมันก็จะแรงกว่า
ไอ้แดง
มันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง ไม่ใช่ไทยทศมิตรโอ้ยแม่ไม่ร้องร้องได้ไหมเนี่ยอ๋อได้อยู่
ใกล้จะถึงเวลาเล่นแล้ว
นะคะเปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว
ไม่ยกหัวนะคะ
ไม่น่ากลัว เยี่ยม ขอบคุณค่ะ เย้ ทุกคนคือมันเป็นแบบชิลๆมากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดคือมันแบบไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเหนือ มันมันแบบมันไปเรื่อยๆมันแค่เราแค่มันมันสูงเราเลยแค่กลัวแค่นั้นเลยแล้วสุดท้ายเราก็จะถึงปลายทางเลยสวัสดีค่ะ ถึง แล้วเหนือบอกหน่อยเสียวไม่เสียว
ไม่เสียวเลยสักนิด
ไม่เสียวเลยสักนิดเห็นไหมเขาบอกมาแล้วทุกคนว่าไม่เสียวเลยสักนิดตอนนี้เราเล่นสีส้มไปแล้วจะไปเล่นสีเขียวกับน้องเหนือกันเสียวคิดว่าเสียวไหม
นึกว่าจะ นึกว่าจะเสียว คิดว่าไม่เสียวได้อยู่แล้ว
คิดว่าไม่เสียวนะคะเราทำได้ พี่ได้หันหลังลงเหรอ
ว้าว ตรงไหน
เบอร์ติด สีเขียวไม่ชิลแบบที่คิดค่ะไหนบอกว่าชิลเหนือว่า โอ้ my god โอ้ มันแบบ มันไม่เสียวใช่ไหมไม่เสียวไม่เสียวไหมเหนือเหนือบอกพี่ปอเสียวไหม ไม่เสียวแต่ทำไมพี่ต้องหันหลังลงด้วยเล่นจ้ะ เต็มเต็ม เออได้ได้อันนี้กันได้กันได้ดีโคตรดีเลย เหนือบอกมาว่ารู้สึกยังไงกับสีเขียวคะ
สนุกมากเลยครับ
เขียวไม่เสียวเลยเราจะไปเล่นสีแดงเพราะตอนนี้เล่นสีส้มเขียวมาแล้วเหลือแดงอันเดียว พร้อมกับสีแดงไหมคะ พร้อมค่ะพร้อมค่ะ ก่อนที่เราจะมาเล่นสีแดงนะคะ ดูป๊าป๊าเล่นอันนี้ก่อน สีสีฟ้าเหรอ ไม่ใช่ค่ะ สีสีอะไรนะป๊าป๊าพ่อจะเล่นสีอะไรนะสีฟ้าเหรอ
น่าน่าจะน่าจะสีฟ้า
โอ้ฟ้าตึงจัดมาแล้ว โอ้ย เฮ้ยบ้าเริ่มกดถ่ายอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยบ้าเริ่มกดถ่ายอ่ะ
ดึงเลยนะ เล่นให้เด็กมันดูเฉยๆอ่ะเพราะเด็กสามคนบอกว่าถ้าป๊าเปิดอ่ะเขาจะยอมลงมาเล่นป๊าก็ไม่ลงเพราะไม่ลงเสียเลยเดี๋ยวเขาต้องเล่นนะ โอเคโอเค ผมผมยังมีชีวิตอยู่ น้องสามคนบอกว่าถ้าป๊าเล่นเขาจะยอมเล่นเขารออยู่ตั้งนานแล้ว
หนุกไหมฮะ
ไอ้เมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้สีฟ้าสีชมพูใช่ไหมเด็ก
อ่ะลองดู
เด็กเด็ก
ลองดู
เย้
ๆไม่ทันไม่ทันเสียวแค่นี้เอง แล้วก็นี่ฮะเครื่องเล่นเนี่ยเมื่อกี้ร้อยแก้วก็ไปตรงนู้นแล้วร้อยแก้วเล่นหนึ่งจะเล่นที่สามรอบนะครับเนี่ยแล้วก็เล่นกันนี้ ดูนะครับปล่อยแล้วครับ ปุ๊บ อันนี้ร้องไม่ทันฮะคือใจจริงอะอยากร้องนะแต่ร้องไม่ทันนี่ครับเพื่อนผมพร้อมแล้วครับ พอขึ้นแล้วรีบปิดนะครับเดี๋ยวมันออกมา เฮ้ยเข้าไปเลย อะไรวะเอาเลยครับพี่โจ โจโจโจ ไปแล้ว อ่ะไปแล้วไปแล้วไม่ติดมันจะเอาเหนื่อยเหนื่อยมันนี้
ค่ะนี่คือ surf zone เดี๋ยวเราจะไปเล่น surf zone กันเพราะว่าพวกผู้ชายที่แบบชอบอะไรเสียวๆใช่ไหมเขาก็ไปเล่นสไลเดอร์สูงๆกันซึ่งอะไรแก้วไม่ไหว ก็เลยมาเล่น surf zone เดี๋ยวร้อยแก้วจะพาทุกคนไปเล่นกัน ป้าตอนนี้คือเราอยู่ที่โซนบุฟเฟ่คือหนูอะไปเล่นทุกอย่างแล้วนะคือแบบมันมันเหนื่อย มันต้องการน้ำตาล
วินโดว์
แล้วก็ต้องการแบบเพิ่มพลัง ต้องการน้ำ
ก็เลยมากินบุฟเฟ่ก่อน
ใช
แล้วเดี๋ยวจะไปเล่นต่อไหมเล่นเซิร์ฟยังเมื่อกี้
่ เล่นแล้ว
ป้ายังไม่ได้ถ่ายเลยลูกป้าอยู่ตรงไหนมาตอนนั้นอ่ะ
แม่ถ่ายมาให้แล้ว ตอนนั้นป๊าเล่นอยู่อันนู้นที่มันเป็นดิ่งลงมา
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วเรากำลังจะไปเล่นสีแดงต่อ ถามว่าทำไมถึงไม่เล่นสีเขียว เพราะว่าสีเขียวเราถือไม่ไหว เราถือเอาที่เราไหวก็พอแล้ว ก็คือเราเล่นสีแดง ไป พร้อมได้คิวแล้วกำลังเตรียมตัวลง ห้ามกิน
ไปนั้นไม่ดูพวกเราเลย ห้ามกินนะคะ
อย่ากินหยุดอย่ากินห้ามกินเพิ่มเอาไว้ ตอนนี้เหลือได้เอาหลังลงแน่ เชื่อใจ จะบอกว่าสนุกมาก เสียวนะ แต่ว่ารับได้ เหลือหลังลงเหลือหลังลงเหลือหลังลงนี่ว่ายังยังยังไม่มีใครเอาหลังลงนะคะ อันนี้ยังไม่มีใครเอาหลังลงว้าว
ไหนไม่มี
เชื่อเถอะเหนือได้ลงก่อนแน่
ไม่
พี่จะไม่มีทางลงคนแรกพี่จะไม่มีทางเอาหน้าลงเด็ดขาด เอาหน้าลง รู้สึกเล่นสีแดงแล้วนะคะ แต่อยากมันมากกว่า ก็เลยยอม ใช้พละกำลังอันน้อยนิดของเราเพื่อ เล่นสีเขียว เหนือมันเบามากเลยใช่ไหม
เบามากเลย
เบามากเลยค่ะ เราทำได้เราขึ้นไปได้เราทำได้ ดีนะคะถือขึ้นไปเรา ถ้าคิดว่ามันน่าจะนาน ถ้าเราถือขึ้นไปเอง ที่เขาดูชิลมากเลยอะ
น่าจะประมาณ ทำไมนะไม่ดูพวกเรา
โอ๊ยพี่ไม่เอาพี่หนูขอนะไม่ไม่เอา
ทำไม
พี่เขาเหมือนเราเจอ สบายสบายเนาะชิวชิว
ชิวครับ
ชิวชิวๆค่ะชิวชิวๆค่ะ ชิวชิวๆมากชิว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 สุดๆเลยเราจะไม่กิน
เออ
เราอ่ะเราเก่งเกินไงเราเก่ง เราขอโทษที่ทำตามสัญญาไม่ได้สุดท้ายเราก็กิน
โอ้โห มันเร็วขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆเราไม่กี้ใช่ไหม เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย ว้าว
เฮ้ยพร้อมเหรอเฮ้ยเสียวเหมือนกันว่ะ เฮ้ยเสียวเว้ย เฮ้ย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  โจ้โอ้ย มนุษย์อวกาศโอ้ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย โอ้โหอยากให้เห็นในกล้องมากนะครับ วี อาร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด้านหน้าก็มองเหมือนสไลเดอร์ธรรมดาแต่ต้องใส่แว่นออกเลย พี่โจ ถึงแล้วเหรอ อันนี้ถึงแล้วเหรอครับ โห
สี่คนเมื่อกี้ประมาณ
หนึ่ง เขียวใหญ่นี่ใช่ป่ะ มีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปหกไป เอาไปไปด้วยกันไป
หกนี่ครับ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ร้อยแก้วยังบอกว่ายังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเราก็เลยเล่นกันหนุน หนุนพร้อมป่ะ
อันนี้อ่อนเนอะ
อะไรอ่อนห่วงยางห่วงยางอ่อน ไอ้เขียวๆนี่นะ เล่นอันนู้นป่ะ อันไหนอันนู้นเสียวเหรอ
อันนี้เขียวกว่า
เสียวกว่า
ดีเลยไม่ถ่ายแล้วเนี่ย
แล้วขาเราเอาไว้อย่างนี้เหรอ
ครับ
มันดูเกะกะกันยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
เราหลังอีกแล้วอ่ะ
หันหลังอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราหันหลังอ่ะ
สวยเด้อจับไว้ดีๆครับว้าย โอ้โอ้ย ลอย โอ้ย ได้ โอ้ ยเฮ้ย อันนี้ขนาด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
โอ้ยอยากอยากลองเหลืองไหมครับ
โอ้โห
เหลืองเหลืองสนุกนะ
โอ้โหเฮ้ย ตายแล้ว โอ้โห โอ้ยเขาร้องกันดังมากเลยอะ ถึงแตะเส้นข้างบนนี้เส้นขวางสนามบาสนี่เออ ชั่งน้ำหนักครับ ต้องถึงเท่าไหร่ถึงได้เล่นครับ โอ้ยเกิน ฮะอันนั้นผมออกผมออกผมให้เขาเล่น ออกไปดู
หลังแน่นอนอ่ะ
เนี่ยพอพวกนี้รู้ไงขึ้นมานั่งชิงหมด
เฮ้ยกูนั่งตรงนี้เหรอกูนั่งตรงนี้
แล้วเดี๋ยวพอพ่อขึ้นปุ๊บหันหลังตลอด
เฮ้ยกูนั่งตรงนี้ด้วย ลอย
โอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้โห ตอนนี้ทำไมเป็นเราทุกทีเลยวะเนี่ย
ว้าย
อย่าอย่าอย่าเพิ่งดิอย่า
สวย
เขามีกี่คนแล้วเนี่ย ลงแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่ชายอะผมครับ
โอ้โหเราลงแล้วเนี่ย โอ้ โดนทุกครั้งเลยหันหลังอ่ะ กระจายตายเอา ร้อยแก้วหนีไปร้อยแก้วหนีไปอย่าเล่นกับพวกนี้ กี่รอบแล้วเนี่ย แล้วเมื่อกี้ใส่ วี อาร์ ป่ะ ทำไมไม่ใส่อ่ะ
มันยังไม่ถึงรอบมันรอบบ่ายสามครึ่งเอ้ยบ่ายสามห้าสิบ
อ๋อ อ๋อ
คือตอนนี้เล่นสไลเดอร์ที่เป็น วี อาร์ แต่ตอนนี้ วี อาร์ เขาให้เล่นตอนบ่ายสามครึ่งก็เลยต้องรออีกครึ่งชั่วโมงก็เลยมาเล่นแบบปกติก่อน เหนือเราจะมาแข่งนะใครกรี๊ดก่อนแพ้ โอเคเราผ่านเมื่อกี้มาได้ก็คือชิวๆแล้วเพราะว่าเราจะไม่กรี๊ดกันปุ๊บ เห็นไหม หรือตานี้จะเสมอคะเนี่ยไม่เห็นมีใครไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้จะเสมอหรือเปล่า หนึ่งสองสาม เย้ถึงแล้วเหนือยิ้มก่อน
ป้าชอบส้มสุดเลย
ทำไมอ่ะ
ชิลสบาย
มันลงมาสบายสุดไง
แล้วแก้วกับเหนือเมื่อกี้
หนูชอบสีเหลืองนะตอนนี้ค่ะ
เหรอ เอา four cheese ที่หนึ่งแล้วก็เอาทรัฟเฟิลชีสหนึ่งครับ เนี่ยครับเด็กเล่นเหนื่อยๆมาแล้วโดนเข้าไปอย่างนี้นะ อ่าตอนนี้เรามากินพิซซ่ากันดีกว่า
อันหนึ่ง
เฮ้ยขอกินบ้างดิ
เฮ้ยปลาชอบทัฟเฟิลนี่น่ะ
เอออ่ะกดให้หน่อย
แล้วเหลือซอส
เฮ้ยเอาเปล่า
เอาก่อนเลย
พิซซ่าที่เนี่ยตรงขอบอ่ะนุ่มมากวันเนี้ย
อืม เฮ้ยหอม
ชีสเขาก็แบบ
เฮ้ยหอมหอม
คือพิซซ่าเข้าไปคือดีมาก ชิ้นใหญ่
ลูกตามหาตั้งนานไม่เคยเจอลูกเลย ลูกหายจะไปประกาศแล้วเนี่ย
ไปไหนกันหมดละ
ถ้าไปเล่นน้ำกันต่อ
ไปเล่นน้ำกันต่อเล่น ที่นี่ปิดแล้วกูยังจะไปเล่นที่อีกเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักที่ Holiday Inn ต่อครับแล้ว
อ้าว เอาครอบครัวนี้หน่อยครอบครัวที่สอง
กลัวอะไรอ่ะ
ครอบครัวใครพี่ไง
นี่ ไรแก้ว
โอ้
อ๋อโอเค อ้าวอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวให้อาหารปลาก่อน เดี๋ยวอันนี้มันอันนี้มันไม่ได้เล่นของยาวใหม่ อย่างนี้เหมือนอยู่ในบ่อบ่อผักบ่อปลาคาร์ฟเลย หลังจากที่เราอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะขึ้นมาข้างบนนี้ครับเพื่อมา ถ่ายรูปโอ้ยนู่นยังเห็นอยู่เว้ยร้อยแก้ว
สวยมาก
โอ้
แสงสวยมากป้า เรื่อยๆส้มๆแบบ
แดง
เขาเรียกว่าฟ้ามันระเบิดไปแล้วเมื่อกี้แต่เรายังได้ภาพสวยเหมือนแพลงก์ตอนเลยไหม
ใช่เหมือนเลย
คือตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบแปดนาทีถ้าเราขึ้นมาช้ากว่านี้เราอาจจะไม่ได้เจอภาพนี้แล้ว
เราอาจจะไม่เพราะตอนนี้มันใกล้จะไปแล้วเห็นไหมป๊า
อีกนิดเดียวจะหมดแล้วอ้อดูดิ เมื่อกี้นี่ใครเป่าผมช้า
ป๊าป๊า
เธอ
ป๊าป๊าเป็นคนเป่าให้หนู
ที่มองเข้าไปข้างล่างแล้วก็คือ นี่กลางคืนนะยังไม่เท่าไหร่นะกลางวันจะเสียวมาก
เป้มานี่ลูก
ไม่เป็นไรครับ
และที่นี่นะคะก็คือสกายบาร์ป๊าป๊า
คือมันต่างจากตรงนั้นคือตรงนั้นเขาเรียกว่า Vana Nava Sky พอเข้ามาตรงนี้ครับจะเป็นตกเย็นจะเป็นบาร์
จะเป็น
ซึ่งร้อยแก้วเนี่ยไม่ได้กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
ใช่นี่เป็นม็อกเทลต่างจากค็อกเทลตรงที่ม็อกเทลอ่ะไม่มีแอลกอฮอล์
อ่าแล้วร้อยแก้วรู้จักค็อกเทลไหมฉันกำลังขอลองอ้อนวอน
คนละค็อกกันป๊าป๊า
ไม่ใช่ค็อกเทลแล้วเหรอคุกเข่าอ่ะ อันนี้คือเรา ทำรอบที่สองจะรสชาติเหมือนรอบแรกไหมฮะ
เหมือนครับผม
นั่นไงจำได้ใช่ไหมฮะ
หยิบเกือบผิด
โอ้โห
อย่าทัก
หยิบเกือบผิด
อย่าทักฮะ
อย่าทักนะครับใช่เป็นสไตล์นะโอ้ช้อนคุณยาวไปไหนเนี่ย
ลองแทงตานะครับ
โอ้โห เฮ้ยจี้โชว์ด้วยฮะ
โชว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ เอาน้ำปลาฮะ
น้ำปลาครับ
ครับ ไม่ใช่เอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ได้เครื่องดื่มนะป๊าแล้วเราก็จะมาฟังเพลงตรงนี้เป็นผู้ชายเล่นไวโอลินผู้หญิงเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลง
ได้ครับ
ไข่เจียวมาแล้วครับผม
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ห้องอาหาร
ปะมง
ที่แต่จะบอกว่าแค่ไข่เจียวอ่ะ ก็สุดแล้วอ่ะป๊าเพราะว่าเฮ้ย ปูบนเนี้ย ก็ เยอะแล้วไม่ไม่
มาอีกแล้วอันนี้
ครับผมต้มข่าไก่
โอ้ยยา
สามชั้นทอดน้ำปลา
โอ้ย
ก็ปลากระพงทอดน้ำปลาครับผม
อันนี้ก็ทอดน้ำปลา
แล้วก็จะกินแบบ ไข่เจียวปูเอา แล้วก็จะมีปูอยู่ตรงนี้ แล้วก็ราดน้ำต้มข่าไก่ นี่แหละคือฟินสุดแล้ว อาปูตามปูตาม ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆแล้ว คือเราไปเล่นห้องเพื่อนมาใช่ไหม และพอกลับมาเนี่ยก็ห้าทุ่มกว่าแล้ว แล้วแบบว่าห้องอ่ะก็มืดเลย สงสัยว่ามืดเพราะอะไรใช่ไหม เพราะว่านี่ กลับมาปุ๊บป๊านอนแล้ว ซึ่งเราก็เลยยังไม่อยากเปิดไฟและรีวิวห้องให้ทุกคนดูตอนนี้เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เราตื่นเช้ามานะแล้วก็จะมารีวิวห้องให้ทุกคนดูนะ นี่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปทัวร์ นี่ข้างบนเมื่อกี้ขึ้นมานอนเล่นบ้างแหละ ก็จะมีไฟให้หนึ่งอัน ก็ ขึ้น เราก็เริ่มง่วงแล้วงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าเราตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเราไปรีวิวห้องให้ดูนะ สวัสดีค่ะ เช้าแล้วค่ะทุกคน โอ้ย เตียงที่นี่นอนสบายมากนี่เดี๋ยวเราจะพาดูวิวตอนเช้านะว่าเป็นยังไง วิวตอนเช้าก็ สวยมากแต่ถึงจะไม่ได้ติดทะเลนะแต่ก็ยังเห็นวิวทะเลไกลๆอยู่ตรงนู้นเลยเนี่ยเป็นช่วงน้ำลง ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟ สวยมากคือยาวไปตรงนู้นเลยนะในตรงนี้ยาวไปตรงนู้นเลยงั้นไรแก้วก็ขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวก่อนนะคะถ้าไรแก้วกินข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวไรแก้วจะขึ้นมารีวิวห้องให้ดูนะคะเรามากินมื้อเช้ากันหน่อยนะคะป๊า หนูจะกินปลาท่องโกกับแพนเค้ก
ปลาต้องโจ โอเค ไม่ผิดแม่กินอะไรรู้ไหม ข้าวต้มข้าวต้มโหไม่รู้จักแม่
ข้าวต้ม
เอาเอาเตียวข้าวต้มเอา
เอาไหมเอาไหม
เอาแก้วก๋วยเตี๋ยวสักหน่อยไหม เอาอะไรดี
เอาเส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นเล็กเส้นเล็กลูกชิ้นหมูครับ เปิดมานั่นคืออะไร
ปันเอ้ยไม่ใช่ซาลาเปา
ซาลาเปาหมูแดงตอนนี้ซาลาเปาไส้ถั่วดำ
นี่ค่ะป๊าอาหารเช้าของเราวันนี้หนูว่ากินเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูอันนี้ของแม่แม่ก็จะมีซาลาเปามีมิโซะและอันนี้ของหนูจะมีแพนเค้กมีปาท่องโก๋มีน้ำเต้าหู้มีโจ๊กแล้วเช้านี้เราป๊ากินอะไรคะ
ป๊าป๊ากิน
ก็นี่ไงเรา
คิดไงแล้วเรียกว่าอะไรช็อตอยู่ข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมูเด้ง
ข้าวต้มหมูเด้งไม่เอาลงมาเนาะ
ไหนเราก็มาพักแล้วนะครับ Vana Nava เราก็เลยให้เขา
เลี้ยงลูกสุดเหวี่ยง
ช่วยช่วยกด subscribe ได้เลยนะ
สับสับสับตะไคร้ค่ะ
นี่ฮะต้องมานะคุณอารอนเนาะคุณนูซี่คุณซาตินแล้วนี่อะไรเอ่ย
ใบเฟิร์นค่ะ
ใบเฟิร์น
คุณใบเฟิร์นนะน่ารักทุกคนเลย
ใช่ subscribe and show แล้วนะ subscribe แล้วค่ะ
<laughs> Thank you มากครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันต่อ
แต่ต้องมีหนูอยู่ในวิดีโอนะถ้าไม่มีหนู
เอามีนี่ก็เนี่ยถ่ายไปมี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 
ต้องมีหนูอยู่ในวิดีโอด้วยแล้วก็ต้องสวยต้องผอมไป retouch ให้มันดูเปรียวๆอะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำได้ไหม
เราไปดีกว่า <laughs> Thank you นะครับ Thank you ทุกคนมากครับ เป็นไงวิวเช้าอ้อ สระน้ำเป็นของเราเห็นไหมเฮ้ยระวังลื่นนะครับ โอเคแล้วครับตอนนี้เข้ามาตอนเช้าละแล้วเราก็มาเห็นวิวของ
สวนน้ำ
สวนน้ำ สวนน้ำเขาเปิดหรือยังเนี่ยเปิดน้ำแล้วนะ
ไม่จะเปิดแค่โซนเด็กไงเออโซนไปได้ตรงนี้
โอ้โหสวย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 เฮ้ยร้อยแก้วไปช่วยน้องเหนือหน่อยเร็ว
ทำไมอ่ะ
แล้วก็มองลงไปแล้วก็
ไม่ใช่น้องเหนือไม่กล้ามองข้างล่าง เหนือต้องนอนลงไปเหนือต้องนอนลงไปอย่างนี้เว้ย นอนอย่างนี้เว้ยเหนือนี่นอนอย่างนี้ โอ้โหเฮ้ยเหมือนเราบินได้ จริงๆ เฮ้ยเหมือนเหมือนบินได้จริง เหมือนเราแบบเหาะลงมาแล้วแกลองเหาะดู เนี่ยแล้วร้อยก็มองดูดิเหมือน
อย่ามา
ไม่ใช่ลองมองหัวลงไปข้างล่างเหมือนเราเหาะลงไปข้างล่างเลยไหม
เหมือนตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ถ้าเรายืนเงี้ยใช่ไหมเรามองเหมือนมองเห็นขาเราใช่ไหมแต่ถ้าเราอะเอาตัวลงไปเลยอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบเราแบบมองลงไปเลยอะ เฮ้ยเหวอเหมือนกันมาเลยแก้ว คือตอนเนี้ยเขากำลังสนุกกับการถ่ายรูปกันนะฮะเดี๋ยวเราจะแกล้งเขาบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามเกินห้าคนนะเดี๋ยวเขาจะมา เขาบอกห้ามเกินห้าคนเข้าทีละไม่เกินห้าคน เออนี่ไง
เอาเหรอ
มันอาจจะ
ตรงไหนห้าคนวะ
ไม่มี ตอนนี้ไรแก้วกินข้าวเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไรแก้วจะพาทัวร์ห้องของไรแก้วก่อน
เรายังไม่กลับใช่ไหม
ยังไม่กลับป้าทัวร์ห้องก่อน
เราต้องกลับแล้วนะ
ทัวร์ห้องก่อน
อาจจะต้องทัวร์ห้องก่อน
ก็คือห้องเนี่ยจะมี
มิติใหม่แห่งการรีวิวอีกแล้วรีวิวก่อนนอนไม่รีวิวหลังจาก
นอนเสร็จแล้ว
ว่ามันดียังไงห้องนี้คือห้อง Family Suite นะครับ
ก็เลยจะมีเตียงเอ้ยจะมีเต็นท์
เต็นท์พอเต็นท์นี้เราเข้าไปข้างในปุ๊บเราก็จะ
นอน
ปิดอย่างนี้ลงมาได้
อ๋อใช่
อ่าเราปิดออกมานะ พอปิดมาปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้
นี่ออกได้ ออกอย่างนี้
เอามาอย่างนี้
ใช่งั้นไปดูตรงนี้ต่อเลยป๊า จะเป็น
คือถ้าเป็นเด็กๆจริงๆตอนเด็กๆชอบแล้วแก้วชอบอย่างนี้มากเลยนะ
ใช่จะเป็นโซฟาเอ้ยใช่ไม่โซฟานี้แล้วก็เก้าอี้
โซฟานี้ เก้าอี้อันนี้แล้วก็มีเขาจะมี Passport to Fun ให้ เพื่อที่จะให้มาระบายสีอะไรอย่างนี้ได้
ข้างในก็
มีคำถามให้ตอบ
จะมีให้ตอบคำถามให้ตอบมีเกมให้เล่นแล้วตรงนี้ก็จะมีเกมปาเป้าให้
อ่า
นี่
อ่า อ่าแล้วไปดู
อ่ะ งั้นไปดูเตียงจะเป็นเตียงสองชั้นแล้วก็เอาหมอนที่อยู่ตรงนี้เอาไปไว้ข้างบนเพราะว่ากลัวตกลงมา
แล้วทำไมเราไม่นอนชั้นล่างเมื่อคืน
เพราะว่านอนชั้นล่างเหมือนนอนเตียงปกติ
อ๋อเลยต้องนอนข้างบนข้างบนเป็นยังไงไปพาทัวร์สิ
ข้างบนก็จะนอนพอดีตัวกับอะไรแกเดี๋ยวเปิด
พอดีไหมไหนลองนอนดูดิ ปึ๊บยาวมาถึงไหน
ยัง
อุ้ยชนแล้วนะ
ยังไม่ชน ก็ขึ้นไป
โอ้โหถ้าป้านอนไม่ได้นะ มันจะสุดนะเนี่ย
เพื่อบ้านปลาพาทัวร์
ลุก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 เลยลุกเลยลุกเลยโหพาไปรีวิวเตียงแป๊บเดียวจะหลับอีกแล้วลงมา โอ้โหแล้วแก้ว
มันนอนสบายมาก นี่คือเตียงที่ป้ากับแม่นอนเมื่อคืน
คือหาโทรศัพท์ไม่เจอ
หมอนนิ่มมากนะครับบอกเลย
นิ่ม
มันจะมีหมอนที่แบบว่า firm คือแข็งหน่อยนะแล้วก็จะมีหมอนที่เขียนว่า
นิ่มเลย
soft ก็คือแบบนุ่มหน่อยอ่าอันนี้จะนุ่มอันนี้แข็งนิดนึง ใช่ไหมแล้วก็ร้อยแก้วอีกแล้วตื่นตื่นไม่เอาไม่หลับ นอนทีไรหลับทุกทีเลยนี่นี่
ทำไมอ่ะ
นี่ช่องนี้เขาดีจริงๆ เห็นไหมช่องนี้ตอนนั้นร้อยแก้วเด็กๆเลยคำต้องห้ามกับเชอแตม
โอ้ย
เห็นไหมจำได้ไหมจำหน้าแม่ปูเป้ได้ไหม
จำได้
เนี่ยแล้วก็ติดหัวเลยก็กลับด้วยแม่ปูเป้ก็เนี่ยโดนเราแกล้งประจำ
อ่ะแล้วพาดูห้องน้ำ
อย่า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 ไปอย่าไปห้องน้ำยังไปไม่ถึงนี่ เครื่องอบผ้านะครับคือเราสามารถจะเอาผ้าแบบนี้ใส่แล้วก็อบผ้าใช่ใช่แต่เราไม่ได้ใช้ไง คือห้องน้ำที่นี่ เปิดประตูนี้
ตรงนี้ได้
ปั๊บ
มีป๊าข้างในห้องน้ำ
ก็คือฝักบัวฝักบัวปกติ ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ครีมนวดที่นี่ดีมาก
เดี๋ยวรู้สึกว่าพอนวดแล้วมันผมนุ่มเลยอะ
นุ่มมากใช่ไหม อันนี้ครับครีมนวดเขาดีมากแล้วก็มีอันนี้ด้วย amenity ของเด็กใช่ไหมคืออะไรบ้าง
มีแชมพู มี bubble bath มี baby lotion
อ่านั่นคือของเด็ก อ่ะบอกไว้นิดนึงร้อยแก้วต่อไปนะครับทางโรงแรมเนี่ยเขาจะทำทางเชื่อมเพื่อที่จะผ่านสถานีรถไฟนี้ไปแล้วไปตรงตรงนู้น ตรงที่ต้นไม้ขึ้นอยู่ตรงนู้นครับซิคาด้า เขาว่ามันน่าจะเสร็จประมาณปีหน้าแล้วเดี๋ยวเราไป check out กันดีกว่า หนูจะอย่างนี้แล้วลูก
ฟ้าเชื่อไหมไม่เกินสามนาทีหนูหลับได้
อันนี้เรามา check out แล้วนะครับแต่ว่าเรามีเหรียญเรามาเล่นนี่ Vana Nava Game Room
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากมาเที่ยวกับร้อยแก้วอีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เหรียญยังไม่หมดนะ
เหรียญยังไม่หมด
เก็บไว้เก็บไว้มาคราวหน้านะ
ใช่